สวัสดีครับ นี่คือ สถานที่ วัดอินทราราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มีไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ สวยครับผม วิจิตรการตามากเลยครับ รูปลักษณ์สวยงามมากครับผม ทางขึ้น ทางขึ้นโบสถ์นะครับ นี่รูปพญานาคครับผม จิต วิจิตรพิสดารมากเลยนะครับ จิตรพิสดารมากเลยครับผม สวยงามมากครับ สวยจริงๆครับผม สวยวิจิตรการตา เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดอินทราราม ซอฟต์พาวเวอร์ มีความสวยงามอลังการงานสร้างครับ วิจิตรการตามากเลยครับผม Amazing ของ วัดนี้เลยนะครับ วัดนี้นะครับ สวยงามมากครับผม นี่คือรูปสิงห์ครับ รูปสิงห์นะครับ รูปสิงห์นะครับ พญาครุฑครับผม มีพญาครุฑครับ มีพญาครุฑพญานาค อยู่ด้านบนนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามวิจิตรการตาเลยนะครับผม จะทำต่อไปนะครับ ด้านนี้นะครับผม สุดยอดเลยครับ พญานาค เจ็ดหัวนะครับ พญานาคเจ็ดหัวนะครับ ตรงนี้ครับผม สวยจริงๆครับผม สวัสดีนะครับ พี่น้องครับ มีโอกาสก็แวะมานะครับ ที่วัดอินทราราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม สวัสดีครับ